สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับเสือ นอนนี่ตีนี่ไง ใครที่ถามหาเจ้าบ่อทองครับ นี่ครับอยู่นี่ครับ พี่เก่งเรือกระจุยกระจายมาเลยครับ ดู ล้อ มันมาดูว่าวันนี้เรา รื้อทำไมครับ รื้อทำไมพี่ รื้อทำไม
รื้อมาล้างแล้วก็ประกอบ
ไม่มีอะไรทำ
ไม่มีอะไรทำว่างจัง
เอา
โอ้มันเบาแท้
ยังวะ
สั่งอะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่รู้ให้มาแค่เนี้ย
โอ้เมื่อกี้ตาเขาแกะกล่องเบลอ
ดูครับสั่งอะไรมาแล้ว จากที่ไหนพี่ โบโจตลาดแท็กเตอร์
ไหนวะ บริษัท
มาจากตลาดแท็กเตอร์ครับชลบุรีครับ พี่เอาแอลกอฮอล์มายิงก่อนไหม แอลกอฮอล์
ไม่ทันแล้วแหละ
โควิด โห
ฟองน้
ดูสิ เฮ้ยซีนมันได้ไหมเนี่ย
ำอ้วนตุ้ยเลย
ไม่เหมือนมันใหญ่เลยพี่
ก็เนี่ยมันใหญ่แต่ดูสึกว่ามันจะเล็กไง ก็อย่างนี้แหละของใหม่มันอ้วนเนี่ย
เฮ้ยของมันเล็กกว่านี้ดิ ใช่ไหม
ใหญ่นี่ผมเฉย
ซีนเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ยี่ห้อเดียวกันวะ
คนละยี่ห้อแต่เหมือนกัน
คนละยี่ห้อ ฮะ
NOK อ๋อนี่ของ NOK
ใช่ยี่ห้อเดียวกันเหรอ ใช่ไหม
คนละยี่ห้อ
คนละยี่ห้อ
แต่มันเหมือนกันไง
ซีนโรตารี่
แต่ซีมันเป็น NOK
อ๋อ นี่ก็มีอะไรบ้างครับมาดูครับ นี่ตัวนี้อะไร
หัวกะโหลกว่ะยอย
นี่ยอยเผาหน้า
ถอดเสื้อ
นี่ครับ
ยอย
ผมก็ดูคลิป พี่หมูเม่นจน ก็ มาเจอของตัวเองแล้วนี่ ยอยตัวนี้ฮิ เนี่ย2,500แค่เนี้ยนะ โอ้โห เฮ้ยตัวนี้มีที่อัดจาระบีด้วยดิพี่
นั่นแหละ แล้วมันจะอัดมันอัดไม่ได้หรอก
ฮะ
ไม่มันต้องทำตัวให้มันยาวเลย
ทำตัวต่อ
ตัวต่อ
<coughs> นี่ไง เขาไว้ต่อไอ้อัดเนี่ย
นั่นแหละก็เขาแถมมาให้ไง
ยาวๆครับ
มันก็ต้องหันมันต้องหันให้ถูกฝั่งเนี่ยหันผิดฝั่งอัดไม่ได้เหมือนกันเลย
เวลาเรา ใช่ไหม อันนี้เปลี่ยน ฝั่งนั้นยังดีอยู่เนาะ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
อีกฝั่งยังดีอยู่เนาะพี่ อันนี้ไงก๊อกน้ำมันไง
ก็สั่งมาทำไม
ฮะ
สั่งมาด้วย
เอ้าก็มันรั่วเนาะ
นี่ผมเปลี่ยนโอลิงเสร็จแล้ว
ใช่เหรอ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
สั่งเปลี่ยนโอลิงเรียบร้อยแล้ว
ตายเลย ผมก็อุตส่าห์สั่งมา ไหน พี่ก็ไม่บอกผม โอ
เนี่ยมัน้ดึงกิ๊บปุ๊บไขมาโอลิงตัวเดียว
ไหนที่มันรั่วนะ
เนี่ย
โอ้ยตายเลย
ว่าสำรองพี่
อันนี้มันสึกๆนะ <laughs> เขาสั่งอะไรมา อันนี้เบาหวิวเลยเนี่ยเบาหวิวเลยอันนี้หนักตึ๊บเลย
เออ เออนี่หนักอันนี้ของแท้ไงติดรถไง อ๋อ เออนี่บูทนี่
เดี๋ยว ว่ามันผ่าอย่างนี้เหรอ
ฮะ
ผ่ามาอย่างนี้เหรอ
เออ
3930
นี่เบาหวิวเลยเหรอ ตัวเดียวกันไหมนี่ อันนี้
บอกมันใช่ไหม
อย่างนี้เออตัวเดียวกันเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ตัวนี้กองมันถี่มากเลยนะพี่ เนี่ยดักถี่มากเลยนะ
ใช่ใหญ่กว่าอันนี้มันเล็ก
ฮะ
ถี่แล้ว กองตั้งหลายลูก
อ๋อมันมีไส้ไก่ตรงนี้
แล้วไหนว่าสั่งกองโซล่ามา
ฮะ
แล้วไหนว่าสั่งกองโซล่ามา
อยู่นี่ก็มี
นี่มันจะมี
ประเสริฐอะ
มันต้องใส่นั่นไว้ข้างหลังเลย อันนี้มันใส่กลับด้านมาเลย
ใช่ไหม
ผมรื้อแค่นี้เด้ผมรื้อแค่นี้อันนี้มันยังติดอยู่เลยเนี่ย
จริงๆตัวนี้มันต้องอยู่นี่
ผมรื้อเนี่ยอันนี้มันแยกออกมาแต่อันนี้มันยังคาอยู่ผมมาสลับอันนี้
อ๋อ เออใช่
น้ำอยู่ข้างหลัง มันเยิ้มเลย
ต้องไปซื้อแหวนอะไรมาใส่ มิเนียม
ซื้อน็อต ซื้อแหวนมีเมียมาเสียเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อ
นี่ต้องอย่างนี้
พอมันบีบแล้วมันแน่นหรอ
แน่นไหมพี่
พอกันวะ
แน่นไหม
ให้มันพอกันเลยวะ ผมว่ามันต้องใส่เข้าไปก่อน
เออ
ต้องใส่เข้าไปก่อน
เอาเวอร์เนียวัดดูอะ
น้อยกว่ากันอยู่เด้พี่
อะไร
เคลือบมาอย่างนี้เลย
เคลือบอะไรมา
อ๋อ มาเป็นแบบนี้ มันต้องใส่อย่างนี้ดูก่อน
ก็รวมอยู่ดีเนาะ
แต่อันนี้มันบางเลย นะ
อืม โอ้โห
อันนี้หน่อยนึง
เฮ้ยพี่จริงมันผ่าได้เลยนี่
นะ
นี่ไง
เอาผ่าใส่นู้นมันก็หลวมดิ
นี่
ใช่ดิ
อ๋อ
เออ เดี๋ยวล้างใหม่ฝุ่นเต็มเลย
นี่ก่อน ไม่ได้เป็นข้อแบบนี้
นี่ก็เหมือนกากบาทครับนี่ ตัวนี้
พี่เก่งทำไมของพี่โก้ไม่มีที่อัดถึง
ไม่มีหรอก
อันนี้มีที่อัดเฉยเลย
มีที่อัดก็ไม่ใช่ของแท้
ฮะ
มีที่อัดมันก็ไม่ใช่ของแท้
ต้องต่อใช่ไหมพี่
ฮะ
ต่ออีก
นี่ไงเวลาเราจะอัดเราก็หมุ
หมุน
นอัดนี้แหละ
นั่นแหละ
มันต้องให้มันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ
เงี้ยมันจะ
นี่ดิ
ใช้โอลิง โอลิงนี่แหละที่ทำให้ ซีล เข้าหน้ารั่ว นี่ โอ้ พี่ มันอ้วนกว่ากันคนละเรื่องเลยอะ โอลิงอะ ของใหม่ยังอ้วนเลยอะ
ของมันอ้วน
หรือเขาเปลี่ยนมาแล้ววะ เขาเปลี่ยนมาหรือเปล่า
เนี่ยอันเนี้ยวงมันใหญ่กว่าหรือเปล่าอันนู้นมันเล็ก นั่นเหรอ
พอดีเลยเท่ากัน
ว่ามันเล็กเลย
ใส่เข้าไปมันก็ฟิตเปี้ยเลยเนี่ย
อันนี้ของใหม่
อันนี้ใส่ไปมันจะหลวม
นี่รวมใช่ไหม
โดนน้ำมันก็ยืดแล้วมั้ง ส่งของเนี่ย
ของใครวะธนาไมย ของใครเนี่ย
ง่ายเนาะ
วันนั้นทับตายนะ
เสียตังค์ง่ายๆ
วิธีถอด ตัวนั้นน่ะของติดรถเนาะพี่เนาะ ใช่ไหม
ฮะ
ของติดรถวะ
ใช่ ยังแดงๆอยู่เลย
เสียดายเนาะถ้าพี่ บอกให้ผมเปลี่ยนตอนนั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
ไหนล่ะ มันจะแห้งหมดแล้ว
นี่แหละคือสาเหตุที่ บางคนไม่ชอบเล่นสองเพลาฟอร์ด
จุกจิกอย่างเงี้ยนะ
ใช่ จริงๆมันก็ต้องถึงระยะเวลาดูแลของมันเนาะ
การใช้งาน
ขึ้นอยู่กับเราดูแลอาจจะระบีไหม ถ้าไม่อัดมันก็อย่างนี้แหละ นั่นนะปากกาก็มี ไม่เอามาจับ ปากกา
โอ้หลุดแล้ว น่าจะอยู่กับเจ้าของเก่าแล้วนะ
ต้องถอดยังไง
ใส่แรงสั่นสะเทือน สะทกสะท้าน สะท้อนแรง มันก็หลุดเอง แต่มันจับไม่ไหววะแน่น แน่นมือเกิน
ปากกาไหม
จับนี้มันจะงับมือ
อ๋อ <coughs> อ้าวออกแล้ว
เนี่ยนะ แดงเถือก
หืม ไหน
เนี่ยมันแดง
เนี่ย
เนี่ยมันกินจนนั่นหมดแล้ว
ครับ มันกินมาจากเขาแล้ว
เนี่ยนะ ตอกนี้นิดหน่อยนะมันบาง
อะไรบาง
พี่ มันมีที่อัดจาระบีไหม
เนี่ยเสื้อมันเนี่ยบาง
อ๋อ
นะ
มีที่อัดจาระบีไหม รู
ไม่มี
ของติดรถ
ของแท้ไม่มี แน่ตีอย่างนี้ทำไมมันเด้งขึ้นมาเอ๊ะเอ๊ะมันแปลกเนาะ
เออ เออ เด้งขึ้นมาเฉยเลย
เนาะแปลกดีนะ
เขาถอดกันอย่างงี้ป่ะพี่
ฮะ
เขาถอดกันอย่างงี้ป่ะ
อ๋อไม่หรอกเขามีเครื่องมือ <laughs> ค้อนเรามันใหญ่
เออออกมาเฉยเลยอะ ทีมล็อกทีมล็อก
ค้อนเรามันใหญ่ อันนี้เหมาะเป็นวางกล่องเครื่องมือมากเลย
ไม่ทันระดำแล้ว
เดี๋ยว
เขาบอกว่ากิ๊บใหม่มันจะหนา
ค้อน จริงบอ
ไม่รู้อะลองเสียบเนี่ยเขาบอกสำคัญเลย บอกกิ๊บเนี่ยเวลาเราใส่ปุ๊บเราต้องเคาะดูดีๆอะ บางทีใส่แล้วกิ๊บมันไม่เข้าร่องไง ถ้ากิ๊บนี่หลุดปุ๊บ งานเข้าเลย
พี่เก่งดัดไปดัดมาจนหัก
ได้ดูของใหม่มันจะเล็กกว่าเนาะ
อืมใช่
มันจะแคบกว่า เนี่ยของติดรถมันจะหนากว่า แค่นี้2,500
เนี่ย
นั่นแหละ
ออกแล้ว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 
ของเก่าของใหม่
นี่ของเก่า ลองใส่ดูเฉยๆ โอ้ มันโยกได้เลยพี่ มันโยกได้เลยอะ
อะไรอ่ะ
เอาลิงก์ของเก่านะ นี่ไงมันโยกอย่างนี้ได้ใช่ไหม เนี่ยมันไม่อ้วน เนี่ยไหน ดูอันนี้เต็มร่องเลยเนาะ เต็มเปี้ยเลย
โอ้เต็ม
มันเต็มนะมันหลวมในมันหลวมนอก
โยกโยกได้เหมือนกัน
ฮะ
มันหลวมจริงมันต้องฟิตเด้
รวมกัน
ยางโอลิงอ่ะ
นี่ ฟิตแบบไหน
ต้องฟิตแบบนั้นอ่ะ
โยกได้จริงๆ
เออ
เห็นป่ะ จริงๆเสียบมันจะเบ่งอันเนี้ยมันอาศัยแบบว่าเวลาเสียบไปมันเบ่ง
ใช่ อ่า
แต่จริงๆอ่ะมันจะต้องรัดแน่นข้างนอกข้างในมันจะต้องเสียบเข้าไปแบบยามจะย่นๆหน่อยฮะ
อืม
แล้วก็รีดเข้าไปงั้นเวลาเสียบมันจะไม่รั่ว อย่างเงี้ยโอกาสน่าจะมีรั่ว
อืม
ผมก็ถือดูว่ามันเล็กจังวะ อย่าบอกว่ามันอ้วนนะไอ้อ้วนนะมันอ้วนอยู่แต่วงมันเล็ก
อืม วงมันเล็กกว่า จะได้ไหมเนาะ
ไป ไป ขับเข้าป่าเหมือนเดิม ขับเข้าป่าเหมือนเดิม
ต้องรอติดตามชมครับ
พี่ถ้าพูดถึงเอาไปปุ๊บถ้ามันเบ่งอ่ะ
คลิปต่อไปครับ
มันจะได้ไหม